เธอเคยรู้สึกไหม ว่าดูเหมือนมันมีอะไรทำให้เราใกล้ชิดกันเพื่อนเธอกับฉัน ชอบแซวฉันตอนที่ฉันเคลิ้มที่แอบจ้องมองเธอ พี่ก็ชวนมาฟังเพลง นั่งที่ร้านและทานอย่างเดิมโต๊ะตัวเดิมข้างๆเธอไม่รู้มาก่อนเธอคือใครแต่เหตุการณ์มาดลใจเราให้พบกัน ทุกๆคนที่อยู่รอบกายทุกเรื่องราวมันมีความหมายยิ่งนานก็ยิ่งรู้ ยิ่งดูก็ยิ่งชัดเจน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่ง ที่ทำให้เราได้รักกัน มันถูกกำหนดแล้ว มันถูกกำหนดแล้ว เธออาจเป็นคนที่เดินดี และตัวฉันก็ยังเป็นเพียงคนธรรมดา พรหมลิขิตส่งพวกเขามาทำให้เราได้รักกัน ทุกๆคนที่อยู่รอบกายทุกเรื่องราวมันมีความหมาย ยิ่งนานก็ยิ่งรู้ ยิ่งดูก็ยิ่งชัดเจน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่งพวกเขานั้นสร้างมาให้คนธรรมดาได้พบปาฏิหาริย์ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กัน และมันคือทุกๆสิ่ง ที่ทำให้เราได้รักกัน มันถูกกำหนดแล้ว มันถูกกำหนดแล้ว คนบนฟ้ากำหนดแล้ว ให้เราได้รัก
ก็นะเหมือนอย่างที่บอกไว้ ตอนแรก ที่บอกว่ามีอะไรจะพูด ก็ ที่เพชรหายไปไม่ได้โทรอ่ะ ต้องวันที่1 พฤษภาเพชรถึงโทรไปได้ เพชร ตอนนี้ทำงานอยู่ ทำตั้งแต่บ่าย 3แล้วก็เลิกเที่ยงคืนทุกวัน กว่าถึงบ้านก็ตี 1กว่า ก็ว่าโทรไปหาเองมันก็เกรงใจใช่ปะล่ะ โทรไปเองก็ตัดสายไม่ตัดสายเองก็นอนแล้วก็เลยไม่อยากโทรไปก็กลัว แม่หรือยายเองรับด้วย แล้ว นัด เพชรรักนัดนะ เพชรนั่งคิดกี่ที เพชรว่ายังไงนัดก็ใช่แล้วอ่ะ รู้ว่าเวลาเพชรอยู่กับนัดเพชรโคตรมีความสุขเลยอะ เพชรก็อยากให้นัดมีความสุขเหมือนที่เพชรเป็นนะ เพชรก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันอะ แค่อยากจะบอกว่ารักนัดมากๆ นัดรู้ปะ อันนี้เพชรไม่ได้ตอแหลนะเพชรพูดจริงๆนะ นัดเป็นจูบแรกของเพชรนะเว้ย และเป็นผู้หญิงคนแรกที่เพชรพามาให้พ่อแม่รู้จักด้วย เพชรขอสัญญานะเว้ย ไม่ว่าจะยังไงเพชรจะรักนัทคนเดียว และจะไม่มีคนอื่นอีก เพชรสัญญา นี่ก็ จะตี 4แล้ว เดี๋ยวแม่ตื่นเพชรโดนด่า นัท เพชรก็อยากได้ยินคำว่ารักจากนัทบ้างนะ นี่ก็จะเดือนหนึ่งแล้วนะที่เพชรที่นัทไม่ได้พูดให้เพชรฟัง แต่ก็ช่างเถอะ ยังไงเพชรก็จะรักรักรักนัทให้มากกว่านี้นะ แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายฝันดีนะครับทุกคน